นายวีรพัฒน์เกียรติเฟื่องฟูผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานสนพ.นะครับพูดถึงภาพรวมของปีที่แล้วนะฮะก็บอกว่าการใช้พลังงานขั้นต้นเนี่ยเพิ่มขึ้นร้อยละ 0.8 ถ้าเทียบกับปีก่อนหน้าคือปี 65 นะครับอยู่ที่ระดับ 2,700 บาร์เรลเทียบเท่าน้ำมันดิบต่อวันอันนี้คือหน่วยของเขานะฮะ 2,700 หน่วยของเขาเนี่ยเขาเรียก1,000 บาร์เรลเทียบเท่าน้ำมันดิบต่อวันก็มาจากสภาวะเศรษฐกิจภายในประเทศที่ปรับตัวดีขึ้นนะครับก็เพิ่มขึ้น2ส่วนเลยการใช้น้ำมันและก๊าซธรรมชาติครับน้ำมันเนี่ยเพิ่มขึ้น 0.3% ก๊าซธรรมชาติเนี่ยเพิ่มขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับกว่าร้อยละ 9.1 นะครับถามว่าทำไมก๊าซธรรมชาติมันเพิ่มขึ้นเยอะก็เป็นเพราะว่าฐานของปี 65 มันต่ำนะครับท่านผู้ชมการใช้ไฟฟ้าพลังน้ำไฟฟ้านำเข้าส่วนเนี่ยลดลงร้อยละ 6.4 นะครับเพราะว่าปริมาณการนำเข้าไฟฟ้าพลังน้ำจากลาวลดลงนะฮะเพราะว่าตอนนั้นน่ะถ้าจำกันได้ของปีก่อนนะลาวเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องภัยแล้งนะครับการผลิตน้ำก็เลยผลิตไฟจากพลังงานน้ำเนี่ยก็เลยลดลงนะครับส่วนการใช้ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นร้อยละ 3.4 มีการใช้รวมทั้งหมด 203,000 กว่าล้านหน่วยนะครับโดยมีการใช้ไฟฟ้าในสาขาธุรกิจเพิ่มขึ้นร้อยละ 8.4 โดยเฉพาะธุรกิจไฟฟ้าในโรงแรมครับท่านผู้ชมอันนี้เพิ่มขึ้นเยอะเลย 22.5 เพราะว่าปีที่แล้วนะฮะปี 66 การท่องเที่ยวเราขยายตัวเยอะถ้าเทียบกับปี 65 นะครับสำหรับการใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนอันนี้ก็เพิ่มขึ้น 7.4% นะครับสาขาอื่นๆก็เพิ่มขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน สำหรับประมาณการใช้พลังงานของประเทศในปี 67 เนี่ยนะครับแนวโน้มก็ขยายตัวครับเพราะว่าเศรษฐกิจเราจะดีขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องอุณหภูมิที่มันร้อนด้วยก็เลยคาดการณ์ว่าความต้องการใช้พลังงานเชิงพาณิชย์ขั้นต้นในปีนี้จะเพิ่มขึ้นร้อยละ 3.1 นะครับ โดยการใช้น้ำมันก็จะเพิ่มขึ้นร้อยละ 3.1 ส่วนก๊าซธรรมชาติก็น่าจะเพิ่มขึ้นร้อยละ 2.5 นะครับพวกถ่านหินลิกไนต์อันนี้เพิ่มขึ้นเหมือนกันร้อยละ 2.4 ส่วนการใช้น้ำมันสำเร็จรูปในปีนี้ก็จะเพิ่มขึ้นร้อยละ 3.3 ครับ